ใช่บอกว่าเห็นอะไรที่เสียงก็อย่าไปเสี่ยงครับเพราะว่าเวลาโดนทำโทษแล้วไม่คุ้ม
มะม่วงน้ำปลาหวานก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน
ตอนนี้มา
น่ากินมาก
ช่องของโรงเรียนของ
ขอปิดเสียงตารอก่อน
ตัวเองแต่เขาไม่ได้สร้าง
น่ากินมากค่ะ ดูกุ้งสิจ้า มากินด้วยกันจ้า มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะทุกคน อร่อยมาก กะปิอร่อยด้วย มากินกันจ้าทุกคน มากินมะม่วงน้ำปลาหวานกับสานะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาทำน้ำปลาหวานกันดีกว่า หน้ามะม่วงเนาะ หน้ามะม่วง นี่มะม่วงเบา มะม่วงเบา มะม่วงเบา มะม่วงสามฤดู ของภาคใต้จะเยอะจ้ะ เราไปทำน้ำปลาหวานกัน ไอ้นี้กุ้งเสียบนะ เรามาใส่ก็ได้กุ้งเสียบ หัวหอม พริก นี่ก็น้ำปลา สาจะใส่กะปิด้วยสูตรนี้ น้ำตาลปี๊บค่ะ ก็แค่นี้เลยค่ะ ถ้ามีกุ้งแห้งตัวเล็กใส่กุ้งแห้งตัวเล็ก แต่ถ้าไม่มีกุ้งแห้งตัวเล็กใส่กุ้งแห้งตัวใหญ่ก็ได้นะคะ กุ้งแห้งตัวใหญ่ยิ่งดีจ้า เนี่ยกุ้งเนี้ยยิ่งอร่อยค่ะ เป็นน้ำเป็นเนื้อค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ น้ำปลาหวานมะม่วง น้ำปลาหวานมะม่วงนะคะทุกคน เครื่องเคียงทั้งหลายนะ หัวหอม พริก กุ้งแห้ง ใช้แบบไหนก็ได้กุ้งแห้งแล้วแต่มี น้ำตาลปี๊บประมาณ2ขีด นี่น้ำปลากับกะปินะจ๊ะ สูตรนี้สูตรใส่กะปิจ้ะ จะอร่อย ไปดูกันเลยค่ะทุกคน ใส่น้ำตาล <laughs> สาก็เพื่อใส่น้ำตาลว่าใส่น้ำปลากับกะปิไปจ้า เอาน้ำตาลลองเคี่ยวเลยจ้ะ เอาน้ำหยอดใส่สักหน่อยนะ เดี๋ยวไม่ทันหอมมันแห้งซะก่อนนะจ๊ะทุกคน เราเคี่ยวน้อยๆอ่ะ เราน้ำใส่ก่อนเพราะเราทำน้อยๆใช่ไหม ถ้าทำเยอะๆไม่มีปัญหา นี่ทำน้อยอ่ะ เราต้องเอาน้ำเป็นพี่เลี้ยงน้ำปลาจ้ะ ข้างบ้านก็ไม่รู้เจาะอะไรครูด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 อยู่ด้วย เจาะได้ทุกวันเนาะ แกซ่อมบ้านทุกวัน เดี๋ยวให้พวกนี้ละลายก่อน ให้พวกนี้เดือดก่อน หอมแล้วแหละ ล้างมือหน่อย ไม่รู้ว่าทำอะไรต้องล้างมืออยู่ตลอดอะ อยู่ที่ตลาดก็เหมือนกันขายของสาล้างมือตลอดอะ มันติด กะปินี้อร่อยมากกะปิตาดำของปีนี้นะ ทำน้ำพริกโคตรอร่อย ถ้ามันเค็มเกินเราใส่น้ำตาลเพิ่มได้นะจ๊ะทุกคน เครื่องก็หัวหอมพริก กุ้งแห้งนี้น่าจะตำสักหน่อยนะตัวใหญ่ เนี่ยกุ้งนี้ที่เขาทำไอ้น้ำพริกกุ้งเสียบอะไรก็กุ้งตัวนี้จ้ะ ทอดไปแล้วนะ กรอบ ไม่มีเหนียวกรอบจ้ะ หักโป๊ะหักโป๊ะเช่เลยจ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะ น้ำปลาหวานอะโคตรง่ายทำง่ายๆ หอม แค่นี้ก็ได้แล้วแหละพี่น้องเอ้ย ของสาน้ำปลาหวานพริกสดเด้อ เอาแบบแซ่บๆกันเด้อ ขอชิมรสชาติหน่อยเด้อ พอดีไม่มีที่ติ พอดีเป๊ะ หวานกับเค็มหวานจะนำนะเค็มตามหลัง หอม หอมพริกสดหอมหัวหอมนะและใส่กะปิด้วยจะอร่อย ได้เลยจ้า เดี๋ยวไปกินน้ำปลาหวานมะม่วงกันจ้า ก็มันจะหกกะจ้า ดาราหน้าไม่ค่อยพร้อมเลย ทุกคน ทุกคนขา กุ้งเป็นตอนเลยจ้ะ ใส่กุ้งเยอะ <laughs> ทำกินเองเนาะ ถ้าซื้อมันไม่ได้ของ ทำกินเองเราใส่ไงก็ได้ แซ่บเวอร์อลังการงานสร้างอ่ะพี่น้องขา มากินน้ำปลาหวานกับสานะคะทุกคน เดี๋ยว ข้าวเพื่อนไว้อยู่ เป็นห่วงเพื่อนก็เป็นห่วงตัวงานตัวเองก็จะทำ ปิดเสียงก่อนนะคะ อยู่ในโลกส่วนตัวก่อนนะคะ ปิดเสียงก่อนค่ะ สาจะกินน้ำปลาหวานให้เพื่อนดูก่อนนะจ๊ะทุกคน พรุ่งนี้มันกรอบก็ทอดทำพวกยำพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ใครที่ไม่มีกุ้งแห้ง สาแนะนำคนที่อยู่แถวอีสานแถวเหนือนะ เพื่อนๆ ถ้าเข้ามาดูน้ำปลาหวานของสา ไม่มีกุ้งแห้งกัน กุ้งน้ำจืดก็ทำได้จ้ะ กุ้งฝอยนั่นแหละทำได้ ต้มและตากแดด มันก็เป็นกุ้งแห้งแล้วจ้าใส่เกลือนิดๆ เพราะว่ากุ้งน้ำจืดมันจะไม่มีความเค็มใช่ไหม เราก็ใส่เกลือนิดๆ แต่เราต้มก่อนนะ ก่อนจะตากแดดต้มให้สุกเลยจ้าต้มให้สุก กุ้งแห้งทุกชนิดก็ต้องต้มก่อนจ้ะ แล้วก็ตากแดดทำกุ้งแห้งไว้กินได้เลย แถวเหนือแถวอีสานนะกุ้งฝอยเยอะ ได้แรงพี่น้องไม่ต้องดูมากนะ เห็นสงสารเพื่อนเพื่อนได้กินเราได้กิน <laughs> นี่ดู ใส่อย่างเงี้ยลูกอย่างเนี้ยกำลังกินมะม่วงอ่ะมันจะไม่เปรี้ยวมากพอใหญ่กว่านี้เปรี้ยว เปรี้ยวมาก นี่ถือว่าใหญ่นะ <coughs> กินกุ้งตัวนี้นะ เพื่อนๆถ้าเข้ามาดูไม่มีกุ้งแห้งนะทำกับกุ้งน้ำจืดนั่นแหละจ้ะต้มอ่ะ ต้มมาใส่เกลือนิดๆใส่เกลือใส่ชูรสก็ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้ ต้มไม่ตากแดด ทำกุ้งแห้ง ไว้ใส่ไอ้โน้นไอ้นี้ได้จ้ะ ไม่ต้องซื้อ กุญแจบ้าน สาจะล็อกบ้านทั้งวันเนี่ยอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวนะ เสี่ยง อยู่ในเมืองมันเปลี่ยว เปลี่ยวตรงไหนคนต่างด้าวเยอะ คนต่างด้าวเยอะคนต่างถิ่นเยอะมันไม่มีพี่น้อง หน้าบ้านสาคนต่างด้าวงั้น แล้วนองคนต่างด้าวเยอะเถอะ พวกมาใช้แรงงานทั้งนั้นแหละ ต่างด้าวที่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวอะไรไม่ค่อยมีจะมีต่างด้าวใช้แรงงานทั้งหมด ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมช่องสาสาวใต้นะจ๊ะกินมะม่วงน้ำปลาหวานนะจ๊ะทุกคนอร่อยเวอร์วังอลังการจ้า ได้แรงออกพี่น้องเออ ได้แรงออกจริงๆอ่ะ บ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ